ม ห้าจุดเจ็ด ป้าย I Love ASEAN โดยนางสาวยาโนบลบุญชู ม ห้าจุดสี่
อาเซียน หรือสมาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หรือ Association of Southeast Asian Nations
โดยสีน้ำเงินรักไทยของเรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียน
ดังที่ได้ประจักษ์อยู่ณด้านหน้าของท่านผู้มีเกียรติค่ะ ที่เราได้แสดงถึงวัฒนธรรมการแต่งกายของแต่ละประเทศ สิบ ประเทศสมาชิก อันได้แก่ ไทย พม่า เวียดนาม กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ และลาว และในปัจจุบันนี้ยังมีอาเซียนบวกหก อันประกอบด้วย เกาหลี จีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดีย และนับต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ชมการแสดงจินตลีลาชุด I Love ASEAN ของคณะสีน้ำเงินรักไทย ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
บ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้วลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุด I Love Asian ของสีน้ำเงินรักไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวยงามมากเลยนะครับพี่โย
ใช่ค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ คุ้มค่าแก่การรอคอยเลยนะคะ